เดี๋ยวนายไปล้อมรั้วพื้นที่โครงการทั้งหมดเลยนะ เอาสูงสักสามเมตรก็ได้
เอ๊ะให้ล้อมหมดเลยเหรอครับ เออแต่ว่าบริเวณหลังโครงการมีชาวบ้านอาศัยอยู่หลายครัวเรือนเลยนะครับเสี่ย ถ้าล้อมรั้วหมดแล้วเขาจะออกกันทางไหนล่ะครับ
ก็แล้วไงล่ะก็พื้นที่ทั้งหมดมันเป็นของฉัน จะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของฉัน รีบไปจัดการซะถ้าไม่อยากเปลี่ยนงานใหม่
เอ่อก็ได้ครับ
แต่อยากจะผ่านทางก็ต้องเสียเงินเป็นค่าผ่านทางกันหน่อยละ ไม่อย่างนั้นก็ต้องยอมขายที่ให้กับเราซะ เออเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็รู้สึกเวียนหัว ทำไมง่วงอย่างนี้นะ อ้าวเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย สงสัยจะตาฝาดซะละ
อ้าวทำไมรายนี้ถึงแตกต่างจากรายอื่นล่ะฮะ ไหนบอกชื่อของเจ้ามาสิ
เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่ฉันฝันไว้หรือเปล่า
ฝันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยเจ็บแบบนี้ไม่ใช่ฝันแล้วล่ะ
เอาล่ะคงไม่คิดว่าเป็นความฝันแล้วสินะ ลองบอกชื่อของเจ้ามาสิ
เออผมชื่อร่ำซำเงินเต็มถังครับ ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เกรงว่าคงจะผิดตัวขอรับท่านยม เหมือนว่าคนที่สิ้นอายุไขจะชื่อร่ำซำเงินเต็มถุงนะครับ อ้าวเฮ้ย งั้นก็แย่ละสิ เกิดเหตุผิดพลาดได้ยังไงกันเนี่ย เอาเถอะ เดี๋ยวยังไงข้าจะรีบส่งเจ้ากลับเข้าล่างแล้วกันนะ เอ่อเดี๋ยวก่อนขอรับท่านยม เหมือนว่าชายคนนี้กำลังจะสร้างกรรมหนัก ด้วยการล้อมรั้วพื้นที่โครงการของตัวเอง ซึ่งอาจจะทำให้ชาวบ้านมากมายต้องเดือดร้อน เพราะต้องการจะกดดันหวังซื้อที่ดินของชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
อะฮะรู้ได้ยังไงกันเนี่ย ก็ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของผมผมก็มีสิทธิ์สิครับ